ที่ไปใส่ยันนี่
เอ้าสิไปซื้อผงชูรส
ผงชูรส
เออ
เอาชูรสบ่ได้กินชูรสอยู่สิบ่ เอารถมารถมาต่อยก็รถมาหน่อย เออเอามีเนี่ยมาตอนอยู่
ว่า
อืม
เฮ้ย
จ้า
ยาเบิ่งสู เอ้ยสิแกงขี้เหล็ก
ได้ยังมาฝากแม่มือนี่
มะกล้วยไอ้
กล้วยกล้วยจากกันทะลักนี่บ่
แม่น
โอ้โหสวัสดีพี่จำเจ้าครับผมวันนี้ก็มาเล่นด้วยนะครับน้องชายจากช่องอะไรนะนี่
จับกล้องส่องพระครับ
จับต้องส่องพระจันเจ้าขอนแก่น ครับผม
ครับ
เข้ามาเยี่ยมยามทางเขาอีแม่โอ้ยกี่หวัดหลาย แม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีจ้าโอ้ย
โอ้ยอยู่มาจังไหน
โอ้ยมาทางขอนแก่นแถวบ้านไผ่ผุดไทยส่งกะเลยแวะมาเล่นมายามดอกแม่เอ้ยคุณน่าฟังเสียงตอนฟ้อน <laughs> แม่ มันมีมากล้วยมาฝาก
เอาปากเอาปากเอาปาก
เอามาจากกันทะลักศรีสะเกษผู้ใด
บ่
อืม
โอ้ย
จ้าเอามากล้วยอันนี้กล้วยภูเขาไฟ มาทุเรียนมาท่านสุกมากล้ามาให้ ย่านแม่บ่กิน
บักทุเรียนนะ
อืม
ค่อยหาแดกดัก แนวอยากจะแตกบ่เอามาให้กู
มันบ่ รอบหน้าแม่มันสุกก่อน ลูกเสือบ่ให้เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
เอากันยังว่าแกงขี้เหล็กนะนะนะ
ตี้
นะ
อืม
นะ
ใช่ล่ะ
แกงขี้เหล็กนะ
ได้มาได้ใช่ล่ะ
ไผ่ผ้าพยนต์หมูตัวน่ะ
ป้าพยันหมูหนังหมูนี่ตี
เออนี่แหละ
พี่น้องครับ
นะนะ
นี่คือความแสบของน้องของแม่เฮาครับผม โอ้ยพาน้องไส้
ปาโทวะ
พาน้องไส้มายาม
บ่
จากเพื่อบันไฟ
ทิมบ่ทิมบ่ทิมบ่
เฮ้
จ้ะ
ใส่บ่สุรสบ่ใส่บ่กินได้
ว้ายบ่ทันได้ใส่แล้วเนาะ เอ้ย กันบ่ใส่ผงชูรสก็บ่กินแล้วหาแดกดากสู
อันแม่ปลูกไว้จักไรก่อซ่าอยู่หลังบ้านนี่โอ้ย
โอ้ย
พักขี้เหล็ก
ตายหมดแล้ว
ตายไปแล้ว ผู้เฒ่า
มันว่าสิเอามาให้แม่มันก็บ่เอามา
ไผล่ะแม่
บักฮาน่ะล่ะ
บักได้ล่ะ
บักกอบแก๊บบักกอบ
เออผู้เฒ่าเนาะพี่น้องครับพวกได้ต้มกินเนาะแก้ปวดแข้งปวดขาครับผม
กันตัว ต้มเป็นกันซ่าใส่ที่ละ5-6 ใบตัว
ครับ
วันนี้บ่มีกินละบานเนี่ย
แล้วผมหามาให้แม่เดี๋ยวให้จ่ายเง่าบนจำให้
กันตัว
เดี๋ยวเสียบหมูดูแลครับผม
เออเซซิกะแลตเออ
ครับ อันรู้ลูกสิว่าแกไม่เล็กขาสบายนี่
เอ้ยความจะสิแกงพอดีนะโอ้ย
สิไปหายายอีพุ่นยึดตัวพระเย็นหาลูกสาวลูกสาวเจ้า
เอาตี โอ้ยอยากไปน้ำเด้วะ
แม่
แต่ว่ามือแรกมีสวดมนต์ตัว
อ๋อมีสวดมนต์
เออมือแรกนี่มีสวดมนต์ไล่กลุ่มให้ผู้ที่บ่สบายหน่อย
แม่
ผู้สบาย
ลืมบอกพี่น้องไปว่า แม่เพิ่น สวดมนต์
สวดมนต์จ้ะ
ยังก็แม่นำเมียวโงเลเงเคียวเนาะที่
ค่ะพุทธมหายานค่ะ
พุทธมหายาน
น้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวทุกวัน
เขียนเนี่ยคืนเอาบอลชื่อเอา
เอาภาษาคำนี้20 บาท
<laughs> บ่ได้ไปเก็บจากต้นมาบ่ได้นี่
โบ
โอ้ย
แม่กำลังปลูกอยู่
แม่คือบ่บอกทุเรียนต้องเก็บต้นเนี่ยสิ
เอานั่นๆๆๆก็เอามาตี
เออเดี๋ยวเอามาให้
เออ
ทุเรียนครับทุเรียนหาแสกนะแม่เนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเอ้ยแดงด่าลูก
คิดฮอดสะดอก
เออ
โอ้ไปหาบ่สวยเรื่องใด
เออก็มาหาแม่นะแม่ไว้เนาะ
สุกแล้วไปแม่นี่
เอามึงกะซีเบิ่งที่ป่อง
แซ่บบ่ครับว่า
กะสิแซ่บอยู่ตัว
แล้วลองกินมึงมันคือบ่นึงมาเพราะสุรสนี่ล่ะแม่
ไม่
สุรสสิเอ๊ะ
ปัดปัดปัดมึงยาไหนบักเพมไหนมึงยาไหน
แม่ใส่เลยใส่เลยใส่
มึงอีป่องกูสอบสักมึงได้เนี่ย
แม่นเราเจ้าเท่าเราต้องกินสุรสหน่อยพวกผมกินแม่รุ่นมันกินหลายได้แม่
พอแล้วมันเป็นอันตรายแก่ตับแก่ไต
ใส่หวันมาเขาไม่ได้เราเหมือนเรานอกมารับใส่หวันใส่หมอนรับแซ่บแซ่บแม่
โอ้ยโอ้ยอย่าเห็นพ่อแม่ขอลองลูก
มันใส่อีกบ่กินมันเลยติ
บอก
ก็จะเอาหมอแดงเอาหมอแดงคนละใบ
เออไปเลย ไปเลยปอง
แม่งคนละใบเจ้าไหนใส่สุรสพี่น้องครับมึงผู้เฒ่าใส่สุรสมันย่านเปียงดิแกะว่าซั่นมันกลับมาสั่นให้คนเดียวเดี๋ยวมันลงลายมันเฮาใส่ว่าซั่นนับได้ครับว่าบ่ต่ำกว่าสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออละ
ลงไป
ละ
ครับไปเมื่อนี้เขามากินข้าวกับแม่กับผมพี่น้องครับกับบรรยากาศของแกงขี้เหล็กใส่ผ้าพระเจ้าหนึ่งกับแม่
พยนต์หมู
ว่ามันโคตรเตี๋ย
บ่
เตี๋ย
แกงขี้เหล็ก ใส่พระบาทโค
โอ้ว
พระบาทโค
เมียพระบาทหัวเตี๋ย
ไหวตีนเรา
เตียงว่าเอ้าอันนี้แกนคูนสมแม่นี่แม่
โอ้ยหาเบิร์แมวออยไฟ
เอ้าว่ามันแกนคูนจังเลยว่ามัน
เขี่ยเขี่ยทานเนี่ย
เขี่ย
เขี่ยทานทาน
โอ้ว่ามันแกนคูนคือจิรุ่นที่เป็นยำอะไรนี่วะ
บาบา
จักบาทนี่
ไว้10 บาทเนาะ
บาทสมัยสมัยพี่น้องครับเนี่ยออยไฟให้เมือง10 บาทกันฟองไฟ
ไม่ใช่
ตัดไม้เห็ดพานตัวเด่นก็ได้นี่
ซื้อมาแต่สายขอนแก่นด้วย
ขอนแก่นพุ่นน่ะ
แมน
ป้าดจากเจ้าขอนแก่นพุ่นน่ะซื้อมาฝากแม่นะครับเอาอยู่บ่ขี่กระบอง
เอานั่นเด้นั่นเด้เอามาจากตะอุบลนั่น
ป้าดอันนี้มาจากขอนแก่น
เออ
อันนี้กี่กระบองนี่แรกสร้างนี่มาจากอุบล
จากอุบลบ้าน
โอ้ย
อำเภอเมือง
เมืองเสียงสับพุ่นน่ะ
แมน
ป้าจันเสพุ่นน่ะ
เออ
อันทานพุ่นใส่ทานนี่
ท่านนี่เอามาจากไอ้ไอ้หยังอ่ะ
อย่าว่าเด้อพัทลุง
อยู่เนี่ยอยู่ไอ้จังเลยชุมแพไปแหม
โอ้ยอิมพอร์ตแต่ละหมอในไก่แห้งพี่น้องครับน้ำเขาได้การเลยล่ะโอ้ยเนาะ
เอามาเอากับอีพูดแด้
อ๋อ
ซื้อกับอีพูด
ไอ้พูดไอ้พูดฮีตูนขอนแก่นเนี่ย
เออขอนแก่นน่ะอี
ไปน้ำเหมือนไปเล่นน้ำเพลินอยู่เลยนี่
เออเออ
เมียสวดมนต์มาแรกแล้วแม่เนาะ
เออนั่นเด้
เอาลูกกับมันไม่ยังดอกกับพุ่นละเออ
เออเออ
กินข้าวกินน้ำมันนี้จากแค่บาทนี่ฝากช่อง
เอา กินข้าวน้ำตูเด้
จันเจ้าขอนแก่นนะครับ จับกล้องส่องพระฝากพี่น้องไว้แน่แม่ฝากอีกนะแม่ฝากไว้ด้วย
จันเจ้าขอนแก่น จับกล้องส่องพระ
ครับผม
ขออีหยังกันล่ะ
ครับผม
Subscribe
กด subscribe มันตะไคร้ได้ไหม
กด
subscribe
ซับตะไคร้ให้เขาแน่เด้อ ซับหัวใจซับตะไคร้ให้เขาแน่
ส่องเสียงเพียวแล้วนี่ส่องเสียงเพียว
ส่องเสียงเพียวได้เนี่ย
ข้างผีแล้วเนี่ยกอบผีเนี่ย
ส่องเสียงเพียวเด้อ
ครับผม
ซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดให้เขาน้ำแน่
พ่อพิซซ่าพ่อพิซซ่าไปสกลนครสิพาไปท้ายหนังมานี่
เออ
เรื่องกระเทยเท่า
แก่
คอยเล่นเองแม่ โมเมนต์เคยฝรั่งมักแก้วหอนเขาเนี่ยครับผมอ่ะถ้าเมื่อนี้มีโอกาสเดินทางพามาเยี่ยมยามนะครับคุณแม่ครับพี่น้องครับมื้อหน้าจังสีมาเยี่ยมยามนะครับแม่ไม่มีโอกาสพามาสินี่แต่บอกกันได้แม่นะแม่กินแห้งครับผมมีกันใส่บ่เนี่ย
โอเค โอ้ยกับขอเนี้ย
เออ
เอาบ่ขอลูกที่ขอไผ่
ซื้อหมาครับผู้
นั่นเห็นบ่ซื้อหมากซื้อผู้โอ้ยลูกให้แล้วเด้อค่ะเด้อมาย่ามใดก็มาฝากแม่ย่ามนั่นเด้อ
ครับผมไปเดินทางพี่น้องครับกินสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมพี่น้องครับผม จับกล้องส่องพระอีกไหม
อ่ะเอาจับกล้องซองพระขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ
ครับผมไปแม่บอกกล้วยให้สุกจังกินนะแม่เด้อ
เออเอาโอ้ยอีหามือ
มากล้วยสุกจังกินนะแม่บ่มก่อนอันนี้มาเก็บพวกเขาไฟอยู่แล้วมาเก็บมาแต่ใส่
อันมาเก็บอยู่สวนเนี่ยหลังบ้านนี่แหละอาแดดดาดมันภูเขาไฟกูไม่ได้กินจ้าเตียนี่แต่ว่าสิเอามาฝากแม่
ครับผม
ภูเขาไฟ
ครับผม
ตัว
แต่กล่องย่อตู้เย็นนี่แหละก็คือสบาย
โอ้ยกเอาเลย
ไม่มองใจอะไรบ้างครับไปห้องกันนี่แหละพี่น้องครับผ่านแม่อยู่สบายสบาย
จ้าจ้าจ้าลูกจ้า
อยู่สบายสบายนี่ละ
สิกินน้ำบ่มันบ่มีน้ำเย็นได้แม่ แม่กินน้ำบ่เย็นได้ลูก
พี่น้องมาทั้งมันจาก
แม่ว่าสิฮ้อนน่ะ
มาทั้งมันจากมาแม่มาเลยพี่น้องเด้อพี่น้องพี่หนังจะให้แม่เล่นบอกแม่
บอกเลย
ใจผมได้ไม่หลบไป ผมจะพาแม่ไปเอง
เออ
เดี๋ยวพาไปมันอยากตักเม็ดนะฮะชมรมเรา
อยู่ดีมีแห้งหลับด้วย
ผลงานผลงานของคุณไม่แดง
อันนี้ของไผอีป่องมึงถอดหาสแต็กหนังที่แม่บ่ได้ถู
เมื่อได้แม่เด้อเมื่อได้แม่กลับเด้อ
นี่
ไม่ยัง
กูสิบอกสูเด้อ
ไม่ยังเย็น
สูยันเหล็กนั่นเบิ่งแต่หนังโป้หลายมึงหาสู
หนังโป้ยังอีกเอาเขาส่งมาได้กูมาซื้อแม่
โอ้ยบ่แมนดอก
ไม่ยัง
ทำมาหากินเบิ่งหนังโป้น่ะมันก็ดี ไอ้ ลูกหมาร่ำรวยทุกผู้ทุกคน ห้ามเบิ่งหนังโป๊ หนูขี้ดากแดง
ถืกจ่มกับเมียเลยพี่น้องครับ หาได้ถืกจ่มนี่มีความสุขที่สุดเลย แม่ยายแดงแล้วเป็นคนที่จ่มลูกเต้าบ่เครียดคือจังนักคอมด่าล่ะ มีความสุขอะเดินให้ครับผม
สัตว์
ครับผม ได้ไหม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ เดินทางปลอดภัย
ดูแลสุขภาพได้แม่ มีหยังโทรมาลูกค้าลูกก็ตอบ
เออ
เมือได้แม่ ไปเลย ครับผม เอา ที่ไหนก็เบ๊บัดนี้ มีหยังอีก ให้สบายอยู่นี่ ฮะ
ขี้ยังเงี้ยเข้าตากู
อิหยังกะ
ขี้ยังเงี้ย
ขี้เงี้ยเข้าตาวะ ข่อยว่าแม่น ข่อยว่าแม่นหายน้ำลูก เมื่อแม่วันนี้ก็บอก โอ้ย เงี้ยเข้าตาพะนะบัดสิบอก แม่เด้อ
เออ เมือจ้าลูกเด้อ
จ้า ดูแลสุขภาพแม่ คิดฮอดเด้อเก่าครับผม รักเสมอจ้า บ๊ายบาย จวดพี่น้องจวด